ป๋าเทพ โพธิ์งามแจงแล้ว หลังลือสนั่นหมดตัวย้ายไปอยู่ลาว ถ้าพูดถึงป๋าเทพ โพธิ์งามคงไม่มีใครที่ไม่รู้จัก ซึ่งเส้นทางชีวิตของป๋าเทพไม่ได้สวยงามแบบที่เราเห็นกันสักเท่าไหร่ ต้องออกจากวงการบันเทิง ต่อสู้ล้มลุกคลุกคลานกับธุรกิจที่ทำหลากหลายอย่าง แม้ป๋าเทพจะประสบกับความล้มเหลวมากหลายครั้งก็ตาม แต่ด้วยความที่ไม่เคยย่อท้อต่อโชคชะตาและด้วยความมุมานะ ที่ไม่ว่าจะล้มอีกสักกี่ครั้งก็สามารถลุกขึ้นเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ โดยก่อนหน้านี้ได้มีข่าวลือว่าทางด้านป๋าเทพนั้นว่าหมดตัว และจะย้ายสำมะโนครัวไปอยู่ลาว พร้อมทั้งทิ้งหนี้สินให้ตลกชื่อดังอย่างหม่ำ จ๊กมกชดใช้ ล่าสุดทางเพจเฟซบุ๊กขนมเปี๊ยะขั้นเทพ ได้ออกมาชี้แจงประเด็นดังกล่าวเผยว่า เนื่องจากมีแฟนๆป๋าหลายท่านแจ้งถามมาว่าป๋าจะย้ายไปอยู่ลาวแล้วเหรอ พอไปเห็นข่าวเพจออนไลน์ลงข่าวมา ป๋าจะบอกว่าข่าวนี้เป็นข่าวนานมาแล้วนะครับ บางครั้งเพจข่าวออนไลน์บางเพจก็เชื่อถือไม่ได้ครับ อาจจะต้องพิจารณาว่าเพจนั้นน่าเชื่อถือเพียงใดครับ เพราะบางทีเขาอาศัยใช้ข้อมูลข่าวเก่ามาลงโพสต์ แล้วก็แขวนโพสต์เพื่อเรียกยอดวิวครับ เข้าใจครับว่าเราห้ามความคิดใครไม่ได้ แต่บางครั้งสิ่งพวกนี้ ถ้ามันมากเกินไปก็มีผลกระทบกับความรู้สึกของคนรอบข้างอยู่เหมือนกันครับ อย่างเช่นครอบครัวป๋าครับ ทีมงานได้ประสานงานไปยังเพจที่โพสต์เรียบร้อยแล้วครับ แต่เขาไม่อ่านโพสต์และไม่ยอมลบโพสต์ครับ ตอนนี้ป๋ายังอยู่ที่จังหวัดราชบุรีและยังคงทำขนม ค้าขาย ทำมาหากินของป๋าอยู่เรื่อยๆนะครับ ต้องขอบคุณแฟนๆป๋าทุกๆท่านด้วยมากๆครับ ที่ส่งข่าวส่งข้อมูลมาให้ด้วยความเป็นห่วงครับ รักนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก อาทิ กด report ให้แล้วค่ะ ลงข้อมูลเท็จ แต่เฟซบุ๊กไม่ได้ช่วยเลย เห็นเหมือนกันแต่ไม่เชื่อครับ แจ้งเพจที่ให้ความช่วยเหลือเกี่ยวกับพรบคอมค่ะ ให้เขาช่วยจัดการ ขึ้นศาล เผื่อนิสัยจะดีขึ้น เป็นต้น